ฉันเห็นแฟนมันแต่ละคนอ่ะเป็นคนที่หลงมากโดยเฉพาะบอกแฟนคนนี้หลงแกมากเลยจริงป่ะ
จริงแต่ดูจากแบบดูจากภาพอะที่แบบถ่ายกันมาอะไรอย่างเงี้ย
จริง โอ้ยก่อนก็หลง
ดูเขาหลง ดูแบบดูรักมากอะดูแบบ
จะให้ตอบยังไงจะให้หนูตอบว่าใช่ค่ะเขาหลงหนูมากตอบไม่ได้ค่ะพี่มด
ซึ่งไปดูผิวมันสิผิวก็ใช่ว่าผู้ชายหลงแกเอาง่ายๆแบบว่าแต่ผู้ชายเป็นคนที่หลง
เออจริง
ส่วนใหญ่อ่ะมันเป็นคนบ๊ายบายนะ
ที่ผ่านมาบอกเลิกผู้ชายตลอดเหรอหรอ
ถามมันสิ
ไม่
หรอ
ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นก็ไม่ใช่ขนาดนั้นค่ะก็
ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้ว คุณเชื่ออยู่อย่างหนึ่งเชื่อเรื่องกลิ่นแม้โลชั่นของหล่อนเนี่ยหล่อนก็ต้องใช้แบบที่มีกลิ่น
คือไม่หรอกคือผู้หญิงอะค่ะคือดิวเป็นคนแบบชอบใส่ใจรายละเอียดมากพอเราแต่งตัวดีผมหน้าดีปุ๊บเราจะไม่โอเคเลยถ้าเราจะไม่มีกลิ่นที่หอมติดตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นดิวจะเป็นคนค่อนข้างซีเรียสเกี่ยวกับกลิ่นด้วยเวลากลิ่นดีเดินผ่านผู้ชายจากที่ไม่ได้มองมันก็มองได้นะพี่ด้านนึกออกใช่ไหมพี่ยังไม่นึกออกไหมแบบเดินผ่านแล้วเอ้ยหอม
อืมใช่เออจริงอืม
มันเป็นการเสริมเสน่ห์ใช่ไหม
อะ ใช่ใช่ใช่ดิวว่ามันคือการเสริม
ไอ้ดิวเป็น
ใช่
เสน่ห์
คนแรกๆที่ใช้โลชั่นน้ำหอมนะเมื่อก่อนจะต้องไปฝากใครซื้อเมืองนอกแล้วมันยัง
อืม
ใช่ใช่ตอนนั้นมันยังไม่มีที่เมืองไทย
ไม่มีเมืองไทยอ่ะ มันจะต้องไปซื้อ Body Work อะไรใช่ไหมสมัยก่อนที่แกใช้แบบโอ้โห
ใช่
นี่เคยถ่ายละครไงนี่เคยยืมครีมโลชั่นเขาทาด้วย
แบบ มันทาทั้งวันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
เป็น
ใช่
โลชั่น
คนที่คุณก็เลยคิดว่า
ใช่
หอม
ไอ้โลชั่นน้ำหอมเนี่ยมันช่วยตอบโจทย์เราได้จริงๆ
จริงว่าดิวว่ามันช่วยตอบโจทย์เพราะว่ามันคืออย่างโลชั่นน้ำหอมที่ดิวใช้อยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะคือมันมีหลายๆอย่างรวมกันเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งหอมกันแดดเอยบำรุงเอยแล้วก็มีน้ำหอมด้วยเพราะว่าส่วนตัวเห็นอย่างเงี้ยก็เป็นคนที่เกียจคือความหมายคือจะต้องกันแดดรอบนึงโลชั่นรอบนึงเพราะฉะนั้นก็คือทุกอย่างรวมกันไปเลยจบ
จบเลย
ซึ่งดิวเองเขาบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของโลชั่นมาดามฟินเพราะใช้เองจริงๆด้วย
ใช่
เมื่อก่อนนางซื้อ
ใช่ คือเมื่อก่อนอะจำได้ไหมพี่มดเคยเหมือนถามดิวให้ดิวมาออกให้ Madame fin แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทาง Madame fin เขาก็รู้จักกันกับพี่หวานแล้วเขาก็ลองให้ดิวใช้โลชั่นดู
ค่ะ
แล้วพอดิวใช้เฮ้ยมันดีแล้วกลิ่นมันดีมาก
อืม
อย่างสีที่ดิวชอบดิวจะชอบสีชมพูกับสีฟ้า
ค่ะ
สีฟ้าเนี่ยดิวจะชอบเวลาไปทะเล
อืม
tropical หน่อยซาซาสีชมพูเวลาแบบอยากให้ผู้ชายหันมามอง
อืม
ก็จะเป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย
อ
ซึ่งเขาบอกว่าน้ำหอมมาดามฟินตัวใหม่นี้เป็นของใครไหมฮะเป็นรุ่นใครฮะของคุณนายธัญญา
ืม ใครคะ อ๋อเหรอ
วันนี้คุณนายธัญญาเอามาเองเลยแหม่เหมาะจริงๆเนี่ยแหละ
นี่โอ
มาเลยค่
ขอเชิญ
้ย
ะ
คุณนายธัญญาฮะ เมื่อกี้แอบฉีดแล้วหอมมาก
หอมจริงสวัสดี
นี่
หอมหอมเมื่อกี้แอบฉีดหอมมากพี่ธัญญาสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ
นะฮะเดี๋ยวขอจัดถืออันนี้คืออันนี้ของดิวส่วนใหญ่หนูใช้อันไหนลูก
เชิญเลย เอามาให้เองเลย
ส่วนใหญ่หนูจะใช้สีนี้ค่ะ
จ้ะ
สีเขียวหรือสีฟ้านี้ แล้วก็สีชมพู
กับสีชมพู
อันนี้คือของหนูใช้อันนี้มันความพิเศษมันแตกต่างจากโลชั่นน้ำหอมที่หนูเคยใช้มาจากเมืองนอกเมืองนาไง
ค่ะ
คือไม่หรอกปกติแล้วโลชั่นน้ำหอมมันก็คือโลชั่นน้ำหอมอะพี่มดดำทาแล้วก็คือแอลกอฮอล์เยอะแห้งไปเลยแต่ตัวเนี้ยดิวมั่นใจว่าบำรุงเขาเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มี SPF ด้วย คือมันอันเดียวจบอะแล้วกลิ่นมันติดมาก
อืม
คืออย่างรอบที่ดิวเอาไปทะเลด้วยอะค่ะ
อืม
ทาเสร็จปุ๊บกระโดดลงน้ำขึ้นมาเสร็จปุ๊บยังมีกลิ่นน้ำหอมอยู่เลย
จริงนี่แม่นี่ก็ติด
ใช่ติดมาก
จริงๆ
ติดมาก
ใช้ประจำ
จริงๆซึ่งก็บอกเป็นโลชั่นน้ำหอมที่แบบมันตอบโจทย์ทุกอย่างมาบำรุงไปด้วยแล้วก็กลิ่นเนี่ยเหมือนกับฉีดน้ำหอมมาดามฟินเลย
ชอบสีเนี้ย ใช่ ค่ะ
แต่ปรากฏพี่ย่าบอกว่าเฮ้ยถ้าสมมติอย่างที่บอกว่าโลชั่นน้ำหอมเนี่ยลองมาใช้กับน้ำหอมมาดามฟินเรารู้อยู่แล้วแต่อันเนี้ยยังไม่เคยเปิดตัวที่ไหน
ค่ะ นี่เลย
อันนี้คือมาดามฟินตัวใหม่
ใช่ตัวใหม่ค่ะ เป็นรุ่นสวอนคือต้องบอกว่าพี่เป็นพรีเซนเตอร์มาประมาณ
สวยอ่ะ
2 ปีแล้วเนาะเข้าปีที่ 3 ทีนี้เนี่ยก็เลยคุยกับน้องทรายว่า
สวย
เราอยากได้น้ำคือโอเคของมาดามฟินมันหอมทุกกลิ่นอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเราอยากได้
ฉีดด้วย
อันนี้ก็หอม
น้ำหอมอะไรก็ตามแต่ที่
อันนี้หอมมาก
รู้สึกว่ามีความเป็นหงส์เป็นนางพญาได้ด้วยมีความอบอุ่นเป็นคุณ
อืม
กลิ่นแพงอ่ะ
แม่ได้ด้วย แล้วที่สำคัญในวันที่เราอยากจะเป็นสาวแรกรุ่นก็สามารถเป็นสาวแรกรุ่นได้ด้วย
อันนี้แหละมันตอบโจทย์เลย
ทะเลทะเล
ใช่มันตอบโจทย์ทุกอย่าง ซึ่งเราอ่ะก็คุยกับน้องทรายแล้วก็ทดลองกลิ่นกันจนออกมาเป็นกลิ่นสวอน
ไม่ใช่ปะอันนี้ทะเล
เป็นสวอนซึ่งอันนี้แหละเอาง่ายๆเหมาะสำหรับผู้หญิงที่แบบว่าอย่างอ่ะมีครอบครัวแล้ว
ใช่ค่ะ อือหือ
คุณต้องการที่จะทำยังไงให้แฟนรักแฟนแบบรู้สึกมีหลายๆกลิ่นแบบว่า กลิ่นเด็กบ้างหรืออะไรบ้างยายดิว
ให้มัน
หล่อนทาโลชั่น
อย่ากลิ่นเหมือน
ครบรส
ไปอย่างเดียวแฟนก็หลงแล้ว
ดิว
อันเนี้ยรู้สึกพี่ย่าบอกตอบโจทย์หมดเลยกว่าจะคิดได้นานแค่ไหน
จริงก็เนี่ยประมาณ 2 ปีค่ะ ตั้งแต่เรารับเป็นพรีเซนเตอร์มาก็คุยกับทราย แล้วก็ทดลองกลิ่นกันจนออกมาเป็นสวอนที่แบบเฮ้ยมันครบรสจริงๆอ่ะอยากให้คนที่ไม่เคยลองอยากให้ได้ลองจริงแล้วที่สำคัญเนี่ยมันสามารถที่จะผสมกับทุกกลิ่นได้หมดเลยกับโลชั่นดอกไม้ก็ได้
ค่ะ
มันยิ่งหอมอะค่ะ แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆ
ค่ะ
ซึ่งมันไปผสมกับฟินอินเลิฟฟินอินแบล็กมอลฟิน
อืม
ได้หมด
ที่คุณมีอยู่ได้อยู่แล้วถูกต้องไหม
ได้
ได้หมดค่ะ
ฮะ
กับรุ่น V ก็ได้นะคะ รุ่น V ก็จะให้ความรู้สึกเป็นแบบ
อืม
ลองดม
ไฮโซนิดนึงอ่ะแบบ
อืม
แพงๆหรูๆนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถผสมกับกลิ่นสวอนได้ด้วยนะคะ
อันนี้ผสมกันได้
อันนี้ก็ดี
ใช่เมื่อกี้วันนี้พี่ฉีดสวอนมานะคะ
นะ
เดี๋ยวจะฉีดเนี่ยรุ่น V มาด้วยคือแบบมันผสมกันมันหอมมากจริงๆอ่ะ
อืม
คือสามารถมันผสมกันอย่างที่บอกว่ามาดามฟินนี่ความพิเศษของเขาคือสามารถ mix กลิ่นได้หรือผสมกลิ่นมโนเธอลองอันนี้สิโคตรหอมเลย
ผสมกันได้ หอมมาก
เธอลองยัง
กลิ่นใหม่หอมมาก
หอมแบบหอมแบบ
หอมมาก
นี่ชอบเลยอ่ะชอบเลยหอ
จริง หอมแบบ
คือ
มมาก
พอตอนแรกนะที่เราได้กลิ่นน่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นมันเหมือนเด็กเลยอ่ะมันเหมือนแบบมี
หอมไปเลยอ่ะ
ใช
ความเป็นข่นมหวาน พอฉีดไปสักพักเฮ้ยมันทำให้เราดูเหมือนเป็นนางพญาพอ่ฉีดไปสักพักเฮ้ยมันเหมือนแบบให้ความเป็นแม่ให้ความอบอุ่นคือทุกอย่างมันครบรสจริงๆกับกลิ่นนี้สวอนนะ
ใช จริง
เนี่ยยายดิวหล่อนได้กลิ่นแล้วเป็นไงมันหอมมากเลยเนาะ
คะ
ใช่
มันหอมแบบว่าแล้วที่สำคัญเนี่ยอย่างที่บอกมาดามฟินเนี่ยขวดเดียวเนี่ยความพิเศษที่มันไม่มีใครมีเลยคือ
จริง
มันสามารถเปลี่ยนไปตามกลิ่นของคุณได้
ๆใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อย่างโลชั่นเองก็จะเป็น
ใช่ แล้วโลชั่นก็คือ mix กันได้ด้วยนะ อย่างของดิวดิวก็จะชอบใช้สีชมพูผสมกับฟ้าบ้างอะไรเงี้ย
อืม
คือกลิ่นมันไม่ได้แบบเป็นปกติแล้วเราจะชอบน้ำหอมกับโลชั่นตีกันปวดหัวอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือรวมกันแล้วก็คือเป็นกลิ่นใหม่ที่ดีเหมือนกัน
ค่ะอืม
และแน่นอนครับวันนี้โปรโมชั่นถูกสุดๆขอบอกอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
วันนี้คุณจะได้น้ำหอมนี่ดูดีๆนะฮะ
อืม
น้ำหอมรุ่นใหม่ไม่ใช่ขวดเล็กๆเหมือนตอนมาดามฟินนั่นแหละ
ใช่ค่ะอันนี้ 50 ml
อันนี้50 ml
ค่ะ 50 ml ใช้ได้ประมาณ
ขวดใหญ่ขึ้น
6 เดือน 7 เดือนเลยค่ะ
นี่
ค่ะ
2ขวดนี่คือ100 ml แล้วคุณยังได้โลชั่นน้ำหอมนะฮะมีอะไรบ้างจ๊ะโลชั่นน้ำหอม
ใช่ค่ะ
มีสีสาม
3 หลอด
คือจะ
หลอดเลย
ดอกไม้
คละสีหมดเลยนะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้หยิบมือถือขึ้นมานะคะแล้วก็ add ไลน์ไว้ก่อนที่ @fin 5นะคะหรือว่าโทรไปที่หมายเลข 021146466 นะคะต้องบอกว่าโปรโมชั่นวันนี้สุดพิเศษเลยนะคะต้องฟังให้ดีวันนี้จะได้รับนะคะน้ำหอมสวอนรุ่นใหม่นะคะที่เพิ่งจะเปิดตัวเลยที่นี่ที่แรกเลยนะคะ1ขวดแล้วก็ได้น้ำหอมรุ่น V อีก1เป็น2ขวดนะคะเท่านั้นยังไม่พอแถมโลชั่นดอกไม้นะคะที่น้องดิวถืออยู่นะคะจะคละสีคละกลิ่นนะคะรวมทั้งหมด5ชิ้นในราคา 1,990 บาทนะคะคือปกติแล้วทั้งหมดเนี่ยเกือบ 6,000 วันนี้ไม่ต้องจ่ายค่ะจ่ายแค่ 1,990 บาทเท่านั้นให้ add ไลน์ไปที่ @fin 5หรือโทรไปที่หมายเลข 021146466 รับรองว่าเซตนี้คุ้มมากคุ้มจริงๆค่ะ
ค่ะ อืม
เอาอีกครั้งนะฮะวันนี้คุณได้เนี่ยนะครับมาดามฟินรุ่นใหม่อันนี้ขวดใหญ่สุดดูนี่ขวดใหญ่จริงๆนะฮะสวอนมาดามฟินสวอนเนี่ยนะฮะแล้วก็นี่วี
ค่ะ
ว
รุ่น
มาดามฟินรุ่นวี
ี
ค่ะ
แล้วก็โลชั่นดอกไม้3 หลอด
สามหลอด
ค่ะ
5ชิ้นจาก 6,000 กว่าบาทวันนี้เหลือเพียง 1,990 บาท add ไลน์นะฮะ @FIN fin 5 FIN fin 5หรือ
ค่ะ
021146466 021146466 นะฮะนี่แหละได้หมดเลย5ชิ้นเพียง 1,990 บาท
คุณมดคะช่างแต่งหน้าคุณใช้กลิ่นอะไรแล้วได้สามีนะ
ฟิน in Black
ฟิน in Black แล้วได้สามี
แล้วก็ได้เสียงกันอย่างเมื่อกี้ฉันลองฉีดนี่ให้นางแล้วเธอให้นางกลับไปคอนโดหรือยัง นางกลับคอนโดแล้วค่ะฉันให้ฉีดของคุณแล้วค่ะเพื่อเพราะนางอายุ52นางได้เด็กอายุ 27 จริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เราถึงจะรู้เพราะอันนี้เพิ่งใช้เพิ่งเคยเห็นเมื่อวานก็เลยประโคมไหม
กลับแล้วเหรอ เออรักกันรักเอยเตยหอมมาก แต่อันนี้หอมมาก
แล้วอย่างงี้ถ้าพี่มดใช้พี่มดปวดหัวเลยใช่ไหม
ใครยังไม่มี
ฮะฉันใช้ฉีดสีดำ
นี่
เขา happy มาก
ฉัน happy มาก
คุณมดต้องลองสวอนด้วยโอ้โหเด็กติด
จริงเหรอเนี่ยเดี๋ยวจะเอากลับบ้านเมื่อกี้ฉันลองฉีดสวอนให้ช่างทำผมฉันแล้วนางกลับบ้านหรือยังครับมโน
หอมหอม อ๋อรีบกลับเลยพอฉีดปุ๊บรีบกลับเลย
นางกลับแล้วนางกลับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นาง้ก็จะรู้แล้วว่านางได้กินกันหรือเปล่า
โอ
FIN Fin 5นะครับ FIN Fin 5หรือ 021146466
ค่ะ
ค่ะ
021146466 อย่างที่บอกนี่ได้อะไรบ้างพี่ย่าจ๋า
ได้นะคะน้ำหอมสวอนนะคะ1ขวด 50 ml ใช้ได้ในครึ่งปีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังได้น้ำหอมอีก1ขวดรุ่น
ฮะแล้วนี่
V นะคะเท่านั้นยังไม่พอนะคะแถมเลยค่ะโลชั่นดอกไม้อีก3หลอดซื้อ2นะคะแถม3รวมเป็น5ชิ้นปกติเกือบ
โลชั่นมี
6,000 บาทวันนี้ไม่ต้องจ่ายค่ะ 1,990 บาทเท่านั้นนะคะ add ไลน์เลยค่ะที่ @fin 5หรือว่า 021146466 นะคะต้องบอกว่า โอ้โหโปรนี้คือดีมากดีมากจริงๆแล้วรุ่นนี้คืออยากให้ได้ดมกัน
อืม
เพราะปกติมันก็ขวดละ
จริงๆอ่ะ
2,000 กว่าบาทอยู่แล้ว
ใช่ค่ะคือถ้าได้ดมต้องติดใจแน่นอนแล้วก็ผสมกับกลิ่นเหงื่อใคร
จริง
กลิ่นมันเลยจริงๆ แล้วก็หอมจริงๆนะคะ สามารถสแกน QR code ได้เลยค่ะ
ค่ะ
FIN Fin 5 นะฮะหรือ 02114646 อันนี้เป็นประกาศเปิดตัวครั้งแรกยายดิว
ใช่
ขอบคุณมากๆหล่อนก็เป็นพรีเซนเตอร์เขาด้วยโลชั่นดอก่ไม้
ใช ค่ะใช่
ซึ่งมันแตกต่างรับรองว่าอันนี้มันหอม
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวของดิวค่ะจะมีคอลเลกชันใหม่ติดตามรอดูเลย
อ๋
ฮะ
ค่ะของ Madame Fin เหมือน
อ
เป็น
กัน
โอเค
น้ำหอมใช่ไหมค
ใช่เป็นน้ำหอ
ค่ะ
ะ
มค่ะใช่
ฮะโอเคครับใครอยากได้วันนี้คุณลองดูนะฮะ
ค่ะ
02-114-6466 แล้วก็ FIN Fin 5 มีแอดนำหน้าหมดเนี้ย 1,990 บาทคุ้มสุดๆแล้ว
ค่ะ โปรดีวันนี้โปรดี
วันนี้ขอบคุณยายดิวขอบคุณพี่ย่าจ้ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
พี่จ๋า
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ